สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ
ครับผมตะวันพิระธำรงพัฒน์ครับมาจากหลักสูตรภาษาอังกฤษธุรกิจครับอยู่ปีสอง
ปูเป้ชุติการพิเชษวรวุฒิมาจากหลักสูตรภาษาจีนธุรกิจอยู่ปีหนึ่งค่ะ คณะศิลปศาสตร์ของเรานะคะ จะเป็นคณะทางด้านภาษาค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ หลักสูตรค่ะ
หลักสูตรแรกนะครับจะเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษธุรกิจนะครับส่วนอีกอีกหลักสูตรหนึ่งคือจะเป็นภาษาอังกฤษธุรกิจเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจนะครับก็คือ ibec นั่นเอง
ค่ะ แล้วเราก็จะมีหลักสูตรภาษาจีนธุรกิจนะคะ แล้วก็หลักสูตรภาษาไทยค่ะสำหรับนักศึกษาชาวต่างชาติค่ะ ค่ะพี่ตะวันคะงั้นเราไปหาที่คุยกันต่อดีไหมคะ
ได้เลยครับน้องปูเป้
พี่ตะวันค่ะเป้มีรุ่นน้องคนหนึ่งที่เขาสนใจภาษาอังกฤษที่นี่เป้อยากรู้ว่าภาษาอังกฤษที่นี่เขาเรียนกันยังไงเหรอคะ
โอเคได้เลยครับงั้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้น้องปูเป้ฟังแบบสั้นๆเองนะครับ หลักสูตรแรกนะครับจะเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษธุรกิจนะครับอีกหลักสูตรหนึ่งคือหลักสูตรภาษาอังกฤษธุรกิจเพื่อการสื่อสารด้านธุรกิจนะครับหรือว่า ibec นั่นเอง หลักสูตรแรกนะครับเราจะเน้นเรื่องการฝึกภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับแล้วก็ยังจะให้ความรู้และคำศัพท์ด้านธุรกิจต่างๆนะครับ ถึงแม้เราจะไม่มีพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษมาก่อนเลยแต่เราก็สามารถเรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างสบายใจครับเพราะว่าอาจารย์จะคอย support และคอย proof เราตลอดเวลานะครับดังนั้นเราจึงไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไม่ได้ภาษาอังกฤษติดตัวไปเลยนะครับ
อืมแล้วอีกหลักสูตรหนึ่งล่ะคะ
อีกหลักสูตรหนึ่งนะครับจะเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจนะครับหรือว่า ibec นั่นเองหลักสูตรนี้นะครับเราจะเน้นเรื่องการฝึกภาษาอังกฤษเป็นหลักเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะค่อนข้าง advance ขึ้นมานิดนึงนะครับซึ่งครูต่างชาติและนักเรียนต่างชาติเหมือนกันจะคุยภาษาอังกฤษกับเราตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นเราจึงจะใกล้ชิดกับคนต่างชาติมากยิ่งขึ้นและยังสามารถพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
โหดีจังเลยค่ะ
ส่วนแล้วของน้องปูเป้เป็นไงบ้างครับภาษาจีน
อ๋อ ถ้าอยากรู้นะคะก็ตามมาเลยค่ะ ค่ะพี่ตะวันตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องวัฒนธรรมของขงจื่อ DPU แล้วค่ะ
อืม อืมครับผมสวยมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะสวยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะจุดเด่นสำคัญของหลักสูตรภาษาจีนธุรกิจของเราเลยนะคะอันดับแรกเลยเรามีสถาบันขงจื่อ DPU นะคะที่ให้ทุนการศึกษาเรียนต่อระยะสั้นแล้วก็ระดับปริญญาโทค่ะ
อืม อืมครับ
แล้วก็เรายังมีมหาวิทยาลัยจีนในความร่วมมือโครงการสองบวกสองและสามบวกหนึ่งค่ะแล้วก็เรายังมีสิ่งแวดล้อมนะคะที่สนับสนุนการเรียนการสอนภาษาจีนที่ดีเยี่ยมค่ะเช่นเรามี
อืม
buddy เป็นนักศึกษาชาวจีนนะคะแล้วก็เรายังมีครูชาวจีนนะคะของสถาบันขงจื่อ
ครับผม
DPU อีกด้วยค่ะ แล้วก็เราก็จะได้ฝึกงานนะคะในสถานประกอบการชั้นนำระดับประเทศที่ได้ใช้ภาษาจีนนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะแบบว่า
อืม
จบไปนะคะเราจะได้ทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้ หลักสูตรภาษาจีนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะบอกเลยว่ามีดีไม่น้อยอังกฤษเลยค่ะ
อืม
ค่ะและเดี๋ยวเป้ก็จะพาพี่ตะวันนะคะไปเดินชมรอบๆห้องวัฒนธรรมกันค่ะ
ได้เลยครับไปกันเลย
ตามมาเลยค่ะทุกคน ค่ะการเรียนการสอนของคณะเราที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะ
ครับหลักสูตรภาษาอังกฤษธุรกิจแล้วก็หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจนะครับหรือว่า ibec นั่นเองเราจะผสมผสานระหว่างภาษาอังกฤษแล้วก็ความรู้ด้านธุรกิจต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอามาปรับใช้ในองค์กรขนาดใหญ่หรือไม่ก็ทำธุรกิจส่วนตัวของเราเองได้นะครับ
ค่ะและหลักสูตรภาษาจีนธุรกิจนะคะเราจะผสมผสานความรู้ภาษาจีนกับทักษะด้านธุรกิจและก็การเป็นผู้ประกอบการสำหรับตลาดจีนค่ะ
อืม
ค่ะพี่ตะวันคะใครที่เรียนคณะของเรานะคะรับรองเลยค่ะว่าต้องเก่งภาษาแน่ๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับเพราะว่าคณะศิลปศาสตร์ของเรานะครับสร้างโอกาสที่เหนือกว่าด้วย skill ภาษาระดับมืออาชีพครับ โอเคครับสำหรับน้องๆคนใดที่สนใจคณะศิลปศาสตร์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรใดๆก็ตามสามารถ inbox หรือว่า add ไลน์ได้ที่ แอท เด็ก DPU นะครับเพื่อที่จะสอบถามเพิ่มเติมกับพวกพี่ๆแอดมินได้ตลอดเวลาเลยนะครับ